ครั้งต่อไปที่จะทำก็จะได้ไม่เคอะเขินไม่เคอะเขิน จะได้ตั้งตัวถูกจะได้วางตัวถูก จะได้เป็นเชื้อจะได้เป็นวิสัย ในการปฏิบัติในครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นก็ฝากศรัทธาญาติโยมเนาะที่ เดินทาง มายังบ้านไพรพัฒนา ตรงนี้ก็รอก่อนเนาะรอก่อนยังมาไม่ถึง ใจเย็นๆได้ใส่กันทุกท่านได้ใส่กันทุกคน ท่านที่เตรียมสิ่งของมาแล้วก็ มาวางมาอยู่ บริเวณ ถนน ตั้งแต่ด้านหน้าอุโบสถเป็นต้นมา ตอนนี้ ขบวนก็น่าจะเริ่มเดินทางมาแล้ว ศรัทธาญาติโยมที่ เตรียมใส่บาตรก็เตรียมตัวเข้าไว้ ยังไม่มีสิ่งของก็เจริญพร ส่วนศรัทธาญาติโยมที่มาจากหมู่บ้านอื่นๆมาจากจังหวัดอื่นๆวันนี้มีใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง เจริญพร เชิญชวนศรัทธาญาติโยม มาร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งได้ ใส่มากใส่น้อย ไม่เป็นไร ก็ได้ใส่เหมือนกันได้ใส่เช่นกัน โอกาสในหนึ่งครั้งโอกาสในหนึ่งปี ที่เราจะได้มาอุปถัมภ์บำรุง วัดของเราวัดบ้านเกิดของเรา ก็มีน้อยครั้ง ที่จะมีโอกาสมาทำเช่นนี้ และงานเช่นนี้ ก็ไม่ใช่มีบ่อยครั้ง บางพื้นที่ แทบไม่มีการจัดกิจกรรมเหล่านี้เลย เมื่อต้นเดือนเมษายน อาตมาได้มีโอกาส ไปนั่งเป็นพระลำดับ บวชพระใหม่ที่จังหวัดแพร่ วัดร้างไปหลายวัด ต้องการเจ้าวาด ต้องการพระไปอยู่ ขอว่าเป็นพระที่บวชมาแล้วอย่างน้อย5 พรรษา อย่างน้อยมีนักธรรม อย่างน้อยมีภูมิรู้ภูมิธรรม จัดแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดเลย เพราะว่าไม่มีพระ วัดร้างมากขึ้น ยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไร การบุญสร้างกุศล ไม่เหมือนกับการสร้างอย่างอื่น สร้างอย่างอื่นนี้ฝากคนอื่นให้ทำก็ได้ ไปช่วยคนอื่นทำก็ได้ แต่สร้างบุญสร้างกุศลนี้ต้องสร้างเอง ต้องสร้างเอง ทำต่อหน้าไม่ได้ก็ทำลับหลังก็ได้ไม่ต้องให้ใครเห็น ไม่ต้องให้ใครรู้ ทำให้เป็นนิสัยของตนเอง เหมือนครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำว่า ให้คุ้นชินกับการปฏิบัติธรรม ทำไมถึงต้องคุ้นชินกับการปฏิบัติธรรม เพราะว่า เมื่อสักวันหนึ่ง ได้มีโอกาส มาปฏิบัติธรรมจริงๆจังๆมันจะได้เป็นเชื้อ เหมือนเทียน ที่ยังมีไส้อยู่ ที่ยังสามารถจุดติดได้อยู่ตลอดเวลา แต่หากว่า ไม่มีไส้ ไม่มีไข แต่จุดจะติดให้แสงดวงแสงสว่างก็คงเป็นไปได้ยาก ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงด้านหน้าอุโบสถแล้ว กำลังจะเข้าเขต ใกล้กับเต็นท์สีขาวแล้วญาติโยมจะใส่บาตร ก็เจริญพร มาร่วมกัน ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง การ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนี้ อานิสงส์เกี่ยวพัน ไปถึงหลายคนหลายท่านด้วยกัน อย่างแรก อานิสงส์ก็ถึงตัวเราเอง ให้รู้จักเป็นคนที่เสียสละ สละทั้งสิ่งของ สละทั้งเวลา สละความเห็นแก่ตัว อันนี้อานิสงส์อย่างแรก อานิสงส์อย่างที่สอง ก็แผ่ขยายไปถึง พ่อแม่ญาติพี่น้อง และคนรอบข้าง อานิสงส์อย่างที่สาม ก็ไปถึง คนที่รู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดี เมื่อได้เห็นก็ชื่นชมยินดีอนุโมทนา เป็นการอนุโมทนา บุญก็แผ่ขยายขึ้นไปอีก อย่างที่สี่ เมื่อทำบุญแล้วมีการกรวดน้ำ ก็ไปถึง บรรพบุรุษ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีแค่ใส่บาตรอย่างเดียวนะโยมยังไม่ได้ทำอย่างอื่นนะแต่แค่ใส่บาตรอย่างเดียว เมื่อใดที่มีการใส่บาตร เราญาติพี่น้องเราสัมภเวสีต่างๆต่างก็มารอรับส่วนบุญส่วนกุศล รอให้ มีญาติรอให้มีคนมากรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้ ยกตัวอย่างใกล้ๆก็ได้ คนที่ติดคุกเนี่ย ติดคุกมาเป็นปีเป็นหลายปี รอให้ญาติมาเยี่ยม ญาติก็ไม่เคยมาเยี่ยมสักที เห็นแต่คนอื่นเขามาเยี่ยม เขามีขนม มีความยิ้มแย้มแจ่มใส มีสิ่งของมาฝากมาให้ ถ้าเขาเผื่อแผ่ให้ก็ได้กิน ถ้าเขาไม่เผื่อแผ่ให้ก็อดอยู่อย่างนั้นแหละ ยืนกลืนน้ำลายอยู่ ทำอะไรก็ไม่ได้ นะ แต่ถ้ามีคนไปเยี่ยม มีคนนำสิ่งของส่งสิ่งของไปให้ ก็ได้กินได้ใช้ ไม่ได้ลำบากไม่ได้ขัดสนอะไรต่างๆมากมายสักเท่าไหร่ ก็เหมือนที่โยมมาทำบุญตักบาตรอย่างนี้แหละ คนที่ตายไปแล้ว เป็นสัมภเวสี เป็นเจ้ากรรมนายเวรก็รอส่วนบุญส่วนกุศลอยู่ โยมทำแล้ว ตั้งใจมั่งไม่ตั้งใจมั่งได้บ้างไม่ได้บ้าง เมื่ออุทิศไปแล้วเขาก็รออนุโมทนา แต่หากว่าโยม จำไม่ได้สักทีว่าเอ๊ะ ญาติของฉันชื่ออะไรเนาะ ไม่รู้จะทำยังไง จะทำบุญทั้งทีก็กลัวๆกล้าๆไม่กล้าทำ สุดท้ายก็ไม่ได้ทำ ไม่มีบุญไม่มีกุศลอะไรที่จะเป็นถวายได้ที่จะอุทิศได้ ก็กลายเป็นอดอยากไป เหมือนญาติพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารนี่ถวายวัด ให้กับพระพุทธเจ้าอานิสงส์มากมายมหาศาลเหลือเกิน แต่ท่านไม่ยอมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติของท่าน ตกกลางคืนญาติมาทวงเลย ไอ้ หลานเนรคุณว่า ไม่เคยรำลึกนึกถึงเลย มาด่ามาตำหนิมารังควาน สุดท้ายพระเจ้าพิมพิสารต้องไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ถามว่าเป็นเพราะอะไร บอกว่าพระองค์ลืมอุทิศส่วนกุศลนี้ไปให้ญาติ ไม่ใช่ญาติในชาตินี้นะ เป็นญาติในสมัยพระพุทธเจ้าชื่อว่ากัสสปะพุทธเจ้า ตกนรกอยู่ ยังไม่ได้ผุดยังไม่ได้เกิด ยังไม่ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี จนท่านต้องนิมนต์ พระสงฆ์ มารับอาหาร โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน พอกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไม่ให้เท่านั้นแหละ ญาติก็ได้มาขอบคุณขอบใจเป็นอย่างมาก เห็นไหมโยม อานิสงส์ การทำบุญทำทาน มีไม่ใช่น้อยเลยนะ มีไม่ใช่น้อย ดังนั้นโยมนะ มีโอกาส เมื่อไหร่ มีเวลาเมื่อไหร่ ทำทันที อย่ารอให้คนอื่นเขามาชวน เราต้องทำไม่ต้องรอให้คนอื่นเขามาชวน แม้มีแค่เราเพียงคนเดียวก็ทำไปเลยเพราะความดีก็คือความดี นะมันไม่สามารถจะไปเจือปนอย่างอื่นได้ บางที การสร้างบุญสร้างกุศลแต่ละอย่างของเราเนี่ย บางครั้งก็อาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตเราก็ได้ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องความประมาท ว่าอย่าประมาท จงทำให้เหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรา จงทำเหมือนกับว่า วันพรุ่งนี้ไม่มีกับเราแล้ว เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากศรัทธาญาติโยมเนาะน้อมจิตน้อมใจตั้งจิตตั้งใจ ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นไม่ต้องไปมองคนอื่น เราก็มองอยู่ที่สิ่งของเราตั้งใจถวาย ตั้งใจอุทิศ ตั้งใจแผ่กุศล เมื่อเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปกรวดน้ำ นะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ขอแม่พระคงคาแม่พระธรณี พระภูมิเจ้าที่จงเป็นสักขีพยาน ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปยังใครต่างๆก็ว่าไป ขอให้ท่านทั้งหลายจงมาอนุโมทนา รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้เถิด อันนี้ก็ เป็นวิธีการกรวดน้ำเนาะ ไม่ใช่เทน้ำไปเฉยๆนั่ง มือลอยๆไม่ใช่นะ มันมีจุดมุ่งหมายอยู่มันมีเป้าหมายอยู่ในการกรวดน้ำ และทำก็ไม่ใช่เพิ่งทำแค่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าทำมาเป็นพันๆปี ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้ว